ขายม่วนก่อนขายโค้งขายครัว
ม่วนที่ไหน ไข่ปนเน่าหมด กล้วยปนเน่าหมด นาตวงห้ายมหัน นายคิดว่าทำเลดีทำเลดี
โอ้ทำเลทองอันนี้มันมันมีคู่แข่ง
มันมามีคู่แข่งก็จริงมันมามีใครมาซื้อสักคนไอ้แจม ยิงฟันต้นบอกกระเต็ดยัง
ไก่มันย่ำห่างมาตั้งใดวะ อ้าวลุงชัย
ที่มาฟันต้นบอกกระเต็ดนี่ยัง
โอ้ลุงชัยมันถูกเอาไปขึ้นไปขายตั้งใดมันมีใครซื้อสักคนน่ะ มันมีใครซื้อสักเจ้าขนาด ร้านเพื่อขายแค่หมูบอกว่าขายให้เพื่อนแปลแค่หมูยังมันมีซื้อเลยเพื่อนยังมาซื้อเลยเข้าใจก็ เราก็สอบมาที่ผมเก็บไป เออมาก็ดีละ ไปวางไปอีเนอะ มาเดียวนี่นะ บ้านเฮาเศรษฐกิจบ้านเฮาลุงชัยปิดกันหมด ร้านค้าร้านขายของชำนี่นะ ปิดหมดเลยเจ๊งเจ๊ง
มันอย่างเก่ง
มาขายมะม่วนนะกะ ขายบดี เนี่ยถ้าลุงชัยมาอีกก็ดีละเดี๋ยวนี้มันเจ๊งกันหมดอะบ้านเฮาเนี่ยเอาอีกเดี๋ยวผมจะบอกแต่แน่แนวให้ลุงชัยเลย
เออ
รับประกันเลย ว่าสวนกระแสเพื่อนแน่นอนมานี่ลุงชัยชอบการค้าขายก่อ
ชอบกะ
เออชอบชอบ ผมนี่นะจบการตลาดมาเลยเนอะการตลาดเลยอันนี้หมายความว่า A เลย เกรด A เลย ได้มาลุงชัยมีเงินมีทองเขาก่อนลุงชัยอยากจะมีอ่า ร้านขายของชำเป็นของตัวเก่าก่อนลุงชัยไม่ต้องออกแรงไม่ต้องไปรับจ้างพี่แง่ไม่ต้องไปรับจ้างขึ้นลำยงลำไยละ
เออ
ลุงชัยนั่ง เก็บสตางค์อย่างเดียวลุงชัยเปิดร้านค้าร้านโชห่วยร้านขายของชำนี่นะ
เออ เออ
ลูกค้าเปิดเอาสตางค์มาให้ลุงชัยคนเดียว สตางค์มีก่อน
พอมีซอยเส้น
ฮะมีซอยเส้นตัว
เออ
อืมถ้ามีอย่างแหม
ทางแห่งสามหมื่น
ตั้งสามหมื่น
เออ
ลงทุนเลย ลุงชัยกับนี่เปิ้ลบอกห้องลุงชัยแล้วเปิ้ลห้องเฮียเลยถ้ามีมีร้านเป็นของตัวเก่านะ
เออ
เฮียชัยมีอย่างขายพ่องเฮียชัยซื้อนี้ได้ก็เฮียชัยซื้อนี้ได้ก็อีก เข้าใจก็แต่เศรษฐกิจบ้านเรา
เออ
อย่างว่าลุงชัยต้องเตรียมสมุดหนาๆหน่อย เนาะเตรียมสมุดเซ็นเรื่องคือเขาเซ็นนะเพราะว่าเงินสดเขาน่าจะแบบมีช่วงเนี้ยเอาใช้ระบบเซ็นและเก็บเขาเป็นเดือน
เออ
หมายความว่าคือเป๊ะนั่นนะ
เออ
เงินสดน่าจะแบบพอคล่องตัวได้ไหนกับยุคประเดียวเศรษฐกิจประเดียว
เออ
ซื้อหนังสือมาไว้สักเล่มนี่จะบอกพอเอาไว้สักห้าเล่ม เอาไว้จด
ไว้เขา แปะ
เดี๋ยวไว้เขา ได้ก่อนไว้เขาเป๊ะ
แล้วซีเดียนเขามาจ่าย
เออ ดีก่อนในความคิดผมดีก็ว่าไปดีอ่ะผมถามก่อน
แล้วหาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อครัวเขาแปะไปแล้วมึง
มันก็อยู่ที่ลุงชัยอ่ะ มันก็ได้อยู่ก็เอาใจบุญเป็นนะก็ไปไปเอาสร้อยกับสตางค์เลยเดี๋ยวผมไปซ่อซื้อครัวไปซื้อครัวร้านราคาส่งรับประกันเลยลุงชัยตอนนี้จะได้เป็นเฮียละไป
เออปะ
A few moments later.
โอ้ยมันจะตกอย่างวันค่ำคืนหุ่งไม่ล้ำเหลือ มันต้องได้ซ้อว่าหากินแล้วเฮ้ยฝนฟ้าอย่างอีล้ำเหลือ โอ้ อย่างลุงชัย ขัวขัวหายก็ว่าใหญ่ ไปแยก
หายหายหนัง
ขายขายม่วนก่อนขายโครงขายครัว
ม่วนที่ไหน ไข่พอเน่าหมด กล้วยพอเน่าหมด มาตวงห้ายมหัน นายคิดว่าทำเลดีทำเลดี
โอ้ทำเลทองอันนี้มันมันมีกู้แข่ง
มันมามีกู้แข่งก็จริงมันมามีใครมาซื้อสักคน
ไปอู้ไปเลยลุงชัยเปิ้ลกับมากะ
มามีขาย
ลุงชัยอู้บ่ม่วนกะ
สุนัขแต่ละตัวงานยมหันกาย
ลุงชัยต้องอู้เปิ้ลบ่ม่วนแน่ๆเลย
แล้ว นายทิ้งว่าทิ้งจบ มา
โอ้ก็ผมจบ
ด้านการ การตลาด
ก็ถูกแล้วหรอครับก็เนี่ย
มาตวงให้เนี่ยมหัน
โอ
หาซื้อไข่มาพอเน่า
้
ซื้อกล้วยมาพอเน่า
โอ้
เนี่ย
จะไปมาขึ้นเถอะกะจะไปมาขึ้น
น้ำหวานเนี่ยพอขึ้นหาหมดอะ
แสดงว่าลุงชัยอู้บ่ม่วนจะไปมาโต้ผมได้อย่างไร
โทษก้าก็คิดว่าทำเลดีคิดบอกว่า
ก็ถูก
มาตวงเนี่ยมาหันเตียวไก่สักตวง
โอ้
ถ้านั่งรับเนี่ย
วันนั่งก็งอกนี่ตวงไปใจกะ
มามี
นะ
เนี่ยนั่งกงกฮาเนี่ยคนขาย
เออ
ไอ้คนเตรียมจะมาซื้อ
เนี่ยนี่ผมจะอู้ให้ฟังเนอะลุงชัยการค้าการขายลุงชัยจะเอาบบ เดียวนี่มันเป็นไปไม่ได้นะ ฟังก่อนลุงชัยฟังฟังเถียงผมเดี๋ยวลุงชัยจะเอาบบเดียวรวย เปิ้นมาฮ้องเฮียเฮียบาดใจเตือนเนอะ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะลุงชัยต้องใช้เวลาประมาณสองปี นั่งเฝ้า
ฮะเสียดายสร้อยฮะกับเงินฮะสามหมื่นเนี่ยฮะมาลงทุนกับหุ้นจริงเนี่ย
โอ้มันก็จะดีไปทางหน้ากะลุงชัย
มันไม่ดีแห่ยังไม่ได้ขายสักอย่าง ที่พ่อฝาบ้านฮะปุรุ
โอ้อันนั้นไปเกี่ยวอย่างกับผมมันไปเกี่ยวกับผมละเนาะ
เนี่ยกำหาเชื่อกับคิงอ่ะจบการการค้ามา
เอา เออกวาดการตลาดการตลาด
เออการตลาดน่ะ
โอ้เชื่อผมได้แบบถ้วยมาลุงชัยผมได้แบบถ้วยได้ถ้วยแชมป์บุญการบริหารจัดการ
ให้มาโป้ยัง ที่พ่อฝาบ้านฮะปรุปล่ม
ไปไปเกี่ยวกันอ่ะเอาอย่างนี้มันไหนๆก็มาละผมขอจะมาอุดหนุนนั่นนะเดี๋ยวจะว่าใครมาซื้อมาช่วยนะ
เฮ้ขี้ขานฟังคิงไอ้เซม
ฮะ
ไป ไปไก่ฮะไป
อะไร ได้เอาปัดกับมาแปะคนสองกระป๋องเอามา
ไป ปอไป ฮะมาได้การมาได้ขายคิงอ่ะไป
เอามาละ
ไปเลย
เออ
ฮะกินแดงได้หุ้นตัว
อะจืบ
ปล่อยเซมแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็คิงยังมันเนี่ย
อ้าว